สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจบน Facebook นะครับ วันนี้คุณห้ามพลาดวิดีโอตัวนี้โดยเด็ดขาดนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเครื่องมือบน Facebook ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเห็นข้อมูลของกลุ่มคนที่กดไลค์ให้กับแฟนเพจของคุณนะครับ คล้ายๆกับว่าคุณมีข้อมูลเหมือนเอเจนซี่โฆษณาอยู่ในมือของคุณนะครับ ซึ่งข้อมูลตัวนี้แหละที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์บนหน้าแฟนเพจของคุณเนี่ยให้ตรงใจกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นครับ เดี๋ยวพบกันครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.com ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมนะครับ งานของผมก็คือผมช่วยทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นบนโลกออนไลน์ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเครื่องมือบน Facebook ที่ Facebook ก็ให้มานะครับ เจ้าเครื่องมือตัวนี้จะช่วยทำให้คุณเนี่ยเห็นข้อมูลของกลุ่มลูกค้าของคุณได้มากขึ้นครับ แน่นอนครับเครื่องมือตัวนี้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายคุณสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับเจ้าเครื่องมือตัวนี้มีชื่อว่า Audience Insights ครับหรือชื่อภาษาไทยก็คือข้อมูลเชิงลึกกลุ่มเป้าหมายนะครับ เจ้า Audience Insight ตัวนี้แหละจะช่วยจะให้ข้อมูลในมุมต่างๆ ของกลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการทำโฆษณานะครับ ผมแนะนำว่า ก่อนที่คุณจะเริ่มทำโฆษณาบน Facebook หรือก่อนที่คุณจะสร้างคอนเทนต์ต่างๆ บนหน้าแฟนเพจของคุณนะครับ คุณควรจะเข้าไปดูข้อมูลใน Audience Insights ก่อนนะครับ เพื่อคุณจะได้รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ย คือใครมีรสนิยมประมาณไหนนะครับ พูดมากก็เหมือนโม้ครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ การที่จะใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ คุณต้องเข้าไปที่เมนู Manage AdWords นะครับ หรือการจัดการโฆษณานะครับ เมื่อคุณเข้าไปใน Manage AdWords แล้วเนี่ย คุณก็จะเห็นให้คุณมองไปที่ด้านซ้ายบน เมนูด้านซ้ายบนนะครับ คุณจะเห็นคำว่า Ads Manager หรือตัวจัดการโฆษณานะครับ ให้คุณคลิกไปที่ Ads Manager นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วจะเห็นเมนูเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ให้คุณหาคำว่า All Tools ครับ หรือเครื่องมือทั้งหมดนะครับ เมื่อคุณเลือกคำว่า All Tools เนี่ย คุณก็จะเห็น Audience Insight อยู่ในนั้นนะครับ Audience Insights หรือภาษาไทยก็คือข้อมูลเชิงลึกกลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะครับ เมื่อคุณเลือก Audience Insights เนี่ย คุณก็จะเข้าสู่เมนูเริ่มต้นของเจ้าเครื่องมือตัวนี้นะครับ ซึ่งเมนูเริ่มต้นเนี่ยจะแบ่งออกข้อมูลออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ ตัวแรกเรียกว่า Everyone on Facebook นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือที่จะใช้ดูข้อมูลต่างๆ ของกลุ่มเป้าหมายที่คุณเลือกนะครับ โดยปกติแล้วเวลาคุณทำโฆษณาบน Facebook เนี่ย คุณจะเลือก target กลุ่มเป้าหมายนะครับ ไอ้เจ้าข้อมูลตัวนี้แหละจะช่วยทำให้คุณเห็นภาพของกลุ่มที่คุณจะเลือกในการทำโฆษณามากขึ้นนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเมื่อผมทำโฆษณาบน Facebook นะครับ ผมจะใช้เจ้าเมนูตัวนี้ในการศึกษาข้อมูลก่อนทำโฆษณาครับ ตัวที่ 2 ถ้าคุณมองลงมาข้างล่างอีกทีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ people connected to your page นะครับ ก็คือง่ายๆก็คือดูข้อมูลของกลุ่มคนที่กดไลค์ให้กับแฟนเพจของคุณนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะใช้เจ้าตัวที่2เนี่ยในการอธิบายการใช้ Audience Insight ให้กับคุณนะครับ และถ้าสำหรับตัวที่ 3 นะครับ ถ้าคุณมี Custom Audience นะครับ Custom Audience ก็อย่างเช่น คุณทำ Remarketing ให้คนส่งคนทำโฆษณาและส่งคนไปที่เว็บไซต์ของคุณ และหลังจากนั้นคุณให้โฆษณาติดตามกลุ่มคนเหล่านั้นไปที่ Facebook นะครับ คุณสามารถที่จะดูข้อมูลของกลุ่มคนเหล่านี้ที่เคยเข้าเว็บไซต์ของคุณผ่านเจ้า Custom Audience ครับ ในวันนี้ผมขอใช้ People Connected to Your Page นะครับในการใช้ในการอธิบายวิธีการใช้โปรแกรม Audience Insights นะครับ เมื่อคุณคลิกไปที่ People Connected to Your Page เนี่ย คุณจะเข้าสู่โปรแกรม Audience Insights นะครับ ซึ่งเจ้าโปรแกรมตัวนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ ทางด้านซ้ายของหน้าจอนะครับจะเป็น criteria ในการเลือกข้อมูลเพื่อจะดูข้อมูลของกลุ่มเป้าหมายนะครับ ตรงกลางของหน้าจอเนี่ย จะเป็นที่ที่ Facebook แสดงผลหลังจากที่คุณเลือก criteria นะครับ ให้คุณเริ่มต้นจากเมนูทางด้านซ้ายนะครับ ในส่วนที่เรียกว่า location นะครับ เพื่อที่จะ scope ว่าคุณจะดูข้อมูลของกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ไหนที่คุณต้องการนะครับ ในเคสของผมนะครับ ผมเลือกคำว่า Thailand นะครับ เพื่อที่จะต้องการดูข้อมูลของกลุ่มคนที่กดไลค์ให้กับแฟนเพจ SME Jump และก็อาศัยอยู่ในประเทศไทยครับ จากนั้นให้คุณเลือก criteria อื่น ๆ ที่คุณต้องการนะครับ ในเคสของผมนะครับ ผมเพียงแต่เลือก Location Thailand แล้วก็เลือกเพจที่ผมต้องการก็คือ SME Jump นะครับ จากนั้นเมื่อคุณเลือก criteria เรียบร้อยแล้วเนี่ย Facebook จะแสดงผลลัพธ์ออกมาตรงกลางหน้าจอนะครับ คุณเริ่มดูข้อมูลจากด้านบนสุดนะครับ คุณจะเห็นจำนวน คนที่คุณเลือกในกลุ่มเป้าหมายนะครับ Facebook จะแสดงออกมานะครับ ในเคสของผมก็คือมีคนกดไลค์ให้กับเพจ SME Jump นะครับประมาณ 19,000 คนนะครับหรือ 19.1K นั่นเอง หลังจากนั้นคุณมอง ลงมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ คุณก็จะเห็นข้อมูลเกี่ยวกับเพศแล้วก็ช่วงอายุนะครับ เช่นในของ SME Jump เนี่ยแฟนเพจส่วนใหญ่ก็เพศชายเพศหญิงพอๆกัน แต่กว่า 80%ของแฟนเพจเนี่ยมีช่วงอายุอยู่ประมาณ 25-44 ปีครับ ซึ่งทำให้ผมรู้ว่าถ้าผมจะสร้างคอนเทนต์บนหน้าแฟนเพจเนี่ยผมต้องคิดถึง กลุ่มคนในช่วงอายุนี้ให้มากๆครับ ที่ผมชอบอีกอันหนึ่งนะครับ เจ้าโปรแกรมตัวนี้เนี่ยสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับ relationship แล้วก็ education level ของแฟนเพจนะครับ ถ้าคุณดูจากข้อมูลนะครับแฟนเพจของ SME Jump นะครับประมาณ 32%เป็นคนที่แต่งงานแล้วนะครับ มี status เป็น married นะครับ แล้วก็ในมุมของ education level เนี่ยประมาณ 25%ของแฟนเพจ SME Jump นะครับจะมีการศึกษาอยู่ในระดับ graduate หรือปริญญาโทขึ้นไปนะครับ และคิดเป็น 400%เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของเพจอื่นๆบน Facebook นะครับ ซึ่งข้อมูลตัวนี้แหละทำให้ผมเนี่ยสามารถเห็นภาพของแฟนเพจได้มากขึ้นนะครับ และสามารถที่จะเลือกสร้างคอนเทนต์ที่เหมาะสมกับแฟนเพจของผมครับ ข้อมูลอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ job title หรือตำแหน่งงานของกลุ่มเป้าหมายนะครับ ถ้าเป็นในมุมของการทำโฆษณาขายสินค้านะครับ เจ้าข้อมูลตัวเนี้ยอาจจะช่วยทำให้คุณรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายที่คุณกำลังเลือกในการทำโฆษณาบน Facebook เนี่ยเหมาะกับสินค้าที่คุณกำลังจะขายเขาหรือไม่นะครับ แต่ในเคสของผมนะครับ ผมก็จะพอทราบได้ว่าแฟนเพจหรือคนที่กดไลค์ให้กับเพจ SME Jump เนี่ยจะมีตำแหน่งงานประมาณคอมพิวเตอร์ IT วิทยาศาสตร์ หรือธุรกิจการเงินนะครับ ซึ่งเจ้าข้อมูลตัวเนี้ยทำให้เรารู้ว่าคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับด้านเทคนิคในการทำการตลาดออนไลน์ อาจจะเป็นอะไรที่แฟนเพจชอบหรือพอรับได้นะครับ เพราะว่าเขาก็มีพื้นฐานทางด้าน IT พอสมควรครับ ต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่เจ๋งที่สุดใน Audience Insights นะครับ ในความคิดของผมนะครับ ในตรงกลางหน้าจอถ้าคุณมองไปด้านบนคุณจะเห็นเมนูนะครับ คุณจะเห็นคำว่า Page Likes นะครับ เจ้าข้อมูลตัวนี้ Facebook จะแสดง เพจต่างๆที่แฟนเพจของคุณเนี่ยน่าจะชอบ หรือน่าจะไปกดไลค์ไปแล้ว ไปกดไลค์ด้วยซ้ำไปแล้วนะครับ ซึ่งจะแสดงออกมาเป็นข้อมูลในลักษณะความสัมพันธ์นะครับ หรือที่เรียกว่า relevance นะครับ ประมาณว่าอันดับหนึ่งก็น่าจะตรงมากที่สุดนะครับ ประเด็นของมันก็คือมันทำให้ผมรู้ว่าผู้ที่กดไลค์ให้กับเพจ SME Jump นะครับเขาชอบเพจสไตล์ไหนหรือมีรสนิยมอย่างไรนะครับ เพราะ Facebook ได้บอกผมว่าเพจ 5 อันดับแรกที่แฟนเพจของ SME Jump เนี่ยน่าจะชอบหรือไปกดไลค์แล้วนะครับ ก็คือจากข้อมูลนะครับ Marketing Oops Marketeer Online แกะดำทำธุรกิจ อายุน้อยร้อยล้าน แล้วก็ Smart SME ครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะเข้าไปศึกษาข้อมูลของเพจเหล่านั้นได้นะครับ โดยการไปที่หน้าจอและคลิกไปที่ชื่อเพจต่างๆนะครับ Facebook จะลิงก์ไปที่เพจนั้นๆนะครับ สิ่งที่คุณควรเข้าไปศึกษาเพจเหล่านั้นนะครับ ข้อ 1 คุณควรจะไปดูรูปแบบของเพจที่เขาใช้นะครับ ข้อ 2 คุณควรจะไปดูสไตล์การโพสต์ ไปดูรูปภาพที่เขาใช้บนเพจของเขานะครับ ข้อ 3 คุณควรจะไปศึกษาสินค้าต่างๆที่เขาขายบนเพจนะครับ ข้อ 4 คุณควรจะ ไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆ ที่แฟนเพจของเพจเหล่านั้นเขาเขียนนะครับ และนำกลับมาวิเคราะห์มาสรุปนะครับ เพื่อปรับใช้กับเพจของคุณนะครับ เพื่อมาปรับใช้กับคอนเทนต์โฆษณาของคุณนะครับ เหมือนกับว่าคุณได้เห็นข้อมูลของคู่แข่งของคุณครับ ขอบคุณนะครับที่ชมวิดีโอของเรามาจนถึงตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วยังมีข้อมูลอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เรียกว่า Purchase Data หรือพฤติกรรมการซื้อของกลุ่มเป้าหมายนะครับ แต่เผอิญว่าข้อมูลตัวนี้ยังไม่ available สำหรับประเทศไทยนะครับ ถ้าเจ้าตัวนี้อัปเดตเมื่อไหร่เนี่ยผมจะมาเล่าให้คุณฟังใหม่ครับ ถ้าคุณต้องการชมวิดีโอของเราอย่างต่อเนื่อง คุณสามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามได้ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้ครับ และถ้าคุณมีเพื่อนๆที่ทำโฆษณาบน Facebook นะครับ ช่วยแชร์วิดีโอตัวนี้เพื่อเป็นข้อมูลให้กับเขาด้วยนะครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.com สวัสดีครับ